เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day หกสิบเจ็ด มาเข้าเกมเลยครับ ไหน วันนี้ได้อะไรครับ ขอดูของหน่อยโอ้โหได้ทองตั้งแสนหนึ่ง ไป อืม โอ้แหวนห้าดาว เอ้ยเดี๋ยวไม่เอา ไปนี่เลยดีกว่า ไปตีเลดก่อนเลย เริ่มจากน้องมังกือ เรียกจากอะไรเรียกจากว่ากดได้อันไหนก่อนก็เอานั้นแหละ เสร็จแล้วก็ไป อารีนา ไปลุย โอเคอารีนาจบแล้วก็ มังกรจบพอดี เสร็จแล้วก็ไป ลุยกันต่อปีศาจบัว ซัดมันเลยครับทุกพี่ เสร็จแล้วก็ไปที่ศึกสวงสวรรค์ กดไปเลย ซื้อไป ปั๊บ เสร็จแล้วก็ ลุยโลด
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
เรียบร้อยครบแล้วกลับไป ตีตัวต่อไป ให้ดู เสร็จแล้วก็ไป ดันเจียนพัฒนู อันไหนน้อยสุดอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้โอเคร้อยแปดสิบแปด ลุย
โย
ปวดมัน ไอเห็ด เรียบร้อยโดนยิง
จะเข้ามาก็หัดดูคู่ต่อสู้ซะบ้าง
ล่วงไปทีเลเซอร์อะเข้าลูกตา มา ไปกันต่อ เสร็จแล้วก็นี่เลย เก็บ ปั๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่งเก็บปั๊บ มา
หาอะไรอยู่เหรอคะ
ร้านค้า
มีทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้ไม่มี อันนี้เพชรซื้อ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้กุญแจกดไปของฟรี
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
แลกเปลี่ยน ซื้อไปหมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วก็ลูบีลูบีกด
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
กดอีกหนึ่งชุด
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็มาเหมาหมด พวกนั้นไม่ต้องดูเดี๋ยวค่อยดูทีเดียววันอาทิตย์
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี
เสร็จแล้ว มา
และตายอย่างมีเกียรติ
รับ mission guild อัปเกรดอุปกรณ์สิบครั้ง จะไปรีรออะไรอ่ะ ผู้ล้างแค้น พลังโจมตีทั้งหมด ลุยเลย โอ้ไม่มีเลยงั้นบวกหกขึ้นไปบวกสิบสอง
เชื่อใจกันหน่อยสิ
ปั๊บ มันหกทีใช่ไหม
เยี่ยมเลย สำเร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็อีกหกที ปั๊บไปหกสิบสอง
มาลองดูกันสักคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
โอเค ครบดี
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี และตายอย่างมีเกียรติ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ยินดีต้อนรับ
จบแล้วก็ไปสงครามชิงปราสาท หวดเลยครับ
อย่ามาเร่งสิ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
อนุญาตหวดแป๊บเดี๋ยวกลับมา ปรับเรียบร้อยเอ้ยผมเพิ่งเห็นผมไม่ได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเหรอ ช่างแม่งละแต่ผมขี้เกียจละ เดี๋ยว ค่อยรอบหน้าละกัน
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
รับไปเลย
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
แล้วก็ กระดานหมากรุก ไหน ปั๊บ หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัวเฮ้ย โอ้โห
เดินตามแสงสว่างไปเพื่อจะได้ไม่หลงจากทาง
นี่คือไม่ได้ลุ้นแล้วนะหมดลุ้นละคือ ตอนที่ลุ้นไม่โผล่มาวันนี้ไม่ลุ้นวิเสือกโผล่มา
ฮา
เจ๊
ลำแสงอันเจิดจ้าแทงทะลุทุกสรรพสิ่ง แค่นี้มันระดับพื้นฐานเองไม่ใช่เหรอคะ
อืม โอ้โหเจ๊ จริงครับพี่ อืม ไป เสร็จแล้วก็ กิจกรรม มา อันนี้รับเลย เสร็จแล้ว Battle Pass โอ้ผจญภัยห้าตา ไป ฟาร์มดิครับสิบสองหนึ่งนี่ไง ปั๊บ มา น่าจะได้แล้วนะ โอเคผสมอัศวินต่อ ไปเลย ใส่เข้าไป ตุ้ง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  เรียบร้อยผสม ออกมาเป็น ไม่มีลุ้นเลย no color ไม่มีสีเลยครับไม่มีแม้แต่ความดำไม่มีเลยเลยเป็นสีม่วงยังไม่เป็นให้กูเลย มา กิจกรรมตามหา ผู้คอง เอาไปเลย โอ้โอเค อันนี้รับได้เลย ต่อมาก็อันนี้รับไปเลย ที่เหลือหมดอันนี้หมดแล้วไป ก็สรุปวันนี้ ก็เท่าเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรขยับ ก็พักผ่อนนะ พอมาถึงจุดแล้วมันก็ เดี๋ยวค่อย เริ่มขี้เกียจช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วย ไป นอนได้แล้ว เอ้ยก่อนไปนอน สุ่มไพ่ก่อนหนึ่งที กดไป ปั๊บ โอ้โหเงินสองแสนอีกแล้ว บ่อยเกิน
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
มา รับของไปเลย ไป นอนกันครับทุกคนบ๊ายบายฝันดีครับ